ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
เอาละครับมาถึงช่วงไคลแม็กซ์กันแล้วนักสู้ lupa แสดงฝีมืออย่างน่าประทับใจทีเดียวแบบนี้
อะไรก็ไม่สะเทือนเลยสักนิด
คนหนึ่งกำลังเหนื่อยเล็งไปที่ยายนั่นซะ
นี่มัวแต่มองไปทางไหนฮะ
ท่านผู้ชมครับสองทีมที่มาแรงกว่าใครในซีซั่นนี้ใกล้จะได้ตัดสินกันแล้วครับนักสู้เอสอย่างนักสู้ lupa จะร่วมประลองอีกครั้งครับ
นักสู้ lupa คะคุณบาดเจ็บจากการประลองรอบก่อนคิดว่าจะส่งผลกับรอบนี้บ้างไหมคะ
lupa ดื่มนี่สิ
ขอบใจมากนะ
ขอโทษนะเป็นเพราะฉันแท้ๆเธอถึงต้อง
ไม่ต้องคิดมากหรอกขอแค่ได้ลงไปสู้ความเจ็บปวดมันก็หายไปเลย
นักสู้ lupa คะการประลองรอบก่อนเพื่อนร่วมทีมของคุณฟอร์มไม่ค่อยดีคิดว่าจะยังชนะรวดเดียวได้ไหมคะ
เอมิลี่บอกกับฉันมาว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของฉันแล้ว
ถ้าเป็นเธอแล้วก็ ต้องทำได้อยู่แล้ว ที่สำคัญยังมีฉันอยู่ทั้งคน
แล้วคาดหวังอะไรกับการประลองรอบนี้คะ
สิ่งที่ฉันคาดหวังไว้มีแค่อย่างเดียว คือการประลองที่สนุกถึงใจ
ถ้าอย่างนั้น เริ่มการประลองได้
เฮ้ยยะ
นักสู้ lupa เปิดฉากบุกอย่างสวยงามเข้าสู่โหมดต่อสู้ในพริบตา ทีมอัมพันธ์สวนคืนไปบ้างครับแต่นักสู้ lupa ก็ปัดป้องได้อย่างไม่ลดละ สุดยอดใช้เวลาไม่ถึงสิบวิแต่ก็เจาะช่องโหว่ของคู่แข่งได้ทีมช่อกิ่งไม้บุกรัวๆวันนี้พวกเธอจะสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งหรือไม่เอาละครับทุกสายตาจับจ้องไปที่นักสู้ lupa บุกรัวแบบไม่ให้พักหายใจทีมอัมพันธ์ได้แต่ตั้งรับฝ่ายเดียวโอ้โหท่ากระหน่ำจู่โจมของนักสู้ lupa ถูกสกัด ส่วนนักสู้ Albina ดูฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ
Albina ลุกขึ้นสิ
ขอโทษนะ
อัมพันธ์เริ่มโต้กลับแล้วจะแก้เกมยังไง โอ้มาเหนือเมฆนักสู้ lupa พริบตาเดียวก็กลับมาตั้งหลักอีกครั้งและได้โอกาสแล้ว
ดีล่ะตอนนี้แหละ
แต่ว่านักสู้ Albina ยืนนิ่งไม่ไหวติง
Albina
ช่างน่าเสียดายพวกเธอพลาดโอกาสสำคัญไปซะแล้ว ตอนนี้นักสู้ lupa ถูกต้อนให้จนมุม
Albina ทำไมล่ะ
ฉันขอโทษนะ
อะไรกันเนี่ยนักสู้ lupa ล้มเข่าทรุดลงไปแล้วครับ และทางซิลว่าแฟมิลี่ยื่นขอให้ระงับการประลองครับ
ระงับการประลอง การประลองพันนี้รีบสั่งระงับเดี๋ยวนี้เลย
รอเดี๋ยวก่อนการล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มาคอยดูกันก่อนดีกว่าว่าเธอจะงัดอะไรมาใช้
ถ้าไม่คิดจะสู้แล้วก็ไสหัวไปซะยายตัวถ่วงเอ้ย
พอเลย ถ้าคิดจะหยามเธอฉันไม่ยอมแน่
เพื่อนร่วมทีมเหรองั้นลองดูนี่หน่อยสิ
นี่มัน
lupa lupa ดื่มนี่สิ ฉันขอโทษนะ
นักสู้ lupa ยืนหยัดขึ้นมาแล้วครับ
แค่ลูกไม้หลอกเด็กพันนั้น คิดว่าจะโค่นฉันได้เลย
ยาน่าจะยังออกฤทธิ์นี่
พวกแกไม่มีทางเอาชนะฉันได้ตั้งแต่แรกแล้ว
ในที่สุดก็รู้ผลกันแล้วแต่นักสู้ lupa ก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น ทำไมกันนะครับ อ้อ
เธอคาดหวังอะไร จากการประลองรอบนี้เหรอ
ฉันแค่อยากจะ ทำให้ทั้งเวทีประลอง มันสว่างไสวขึ้นมาแบบแสงตะวันที่เจิดจ้านี่ การประลอง ควรจะสว่างไสวเจิดจ้า เหมือนกับเมืองทั้งเมืองนี้ แต่เธอ กลับทำให้มันแปดเปื้อนมลทิน การประลองเนี่ย มันต้องสว่างไสวสิถึงจะถูก